ว่าอยากเข้ากล้อง
สวัสดีจ้าก้อยแก้วละเบอร์ Channel ป้านี่ป้าอย่างป้า
ปลามันแก้ว
มันเกี่ยว
เขาเรียกมันอะไรมันเทศมันแก้ว มันแก้วบ้านเฮาหัวแดง
มีหัวไปนี่ป้ากุดไป
ๆบ่
ของเพื่อนบะเพื่อนปู
ตัดสองเทือแล้วของคน
นี่พี่น้องก็อยู่กับป้าคือเก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไอ
มาเก็บดอกแค่เด้อพาหลานมาเอาดอกแค่
เก็บดอกแค ป้าว่าดอกแคหลายหลาย เดี๋ยว
ลายนั่นแหละเหี่ยวมันถือแดด
สิเก็บเมื่อแกงส้ม ป้าว่าเมื่อเอาเก็บดอกแคเมื่อน้ำว่าซั่นก็เลย เพิ่นก็เลยพามาเก็บ อยู่หลังบ้าน หลายหลายหลายต้นต้นต่ำๆหลายหลายกับเพื่อนกับบ่พากันกินเนาะ
กินมาทันมีทั้งหมดแดงนี่หมดแดง
สวยมาก
เอายอดมันอยู่บ่
เอาแต่ดอกมันก็พอแล้วป่ะ เหลือเฟือดอกกัน ใส่ตะกร้า
มันเหี่ยวเมื่อเช้านี่น่างามแท้
ถึกแดด นี่
เจ๊เราเอาเก่งใส่วัดเราเอากระดกสูงๆนี่เราเก่งไปวัด
ดอกตุ่ๆมันละเก่งเสียนึ่งใส่ป่าเนาะ ยอดมันนี่ก็นึ่งใส่ป่า ดอกแค่ มาตั้งแต่เมื่อวานยังบ่ได้กลับ เอาดอกตูบมันปะ โอ้ต้นมะพริกเราก็งามต้นนี้
เราปลูก ต้นทอมเราปลูก
ใช่
หมากมันนี่ค่อย แกงใส่ป่า ก็ยังเป็นหมาก
คักอยู่ดิดอกแค่ดกดก
แก้กะจักขายอย่างก็มีเนาะเป็นแนวขางแนวเอ็ด
คนบ่มีคนอยู่ก็สร้างแล้วเรา ได้ว่าเท่าแก่พี่น้องเอ้ยเท่าแก่เงินหลาย บ่มีลูกน้องอยู่ก็สร้างแปลงนั่น บ่ว่าแล้วเนาะ
สวนยางไป
คุณเนาะต้นทุนก็มีเนาะปะเนาะโอ้
นี่เป็นหมู
เต็มหมด เอาหมากมันนำบะ
แกงส้ม หมากมันก็แกงส้มได้ แกงส้มแกงไข่ปลาแซ่บเออหมาก
ต้นกระเจี๊ยบคือถางทิม
สวัสดีครับ ผมกับ น้องหวัดดีแล้วบอปะเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วครับ อันนี้ก็ สิเมือครับ ผมจะเอาไปแกงส้มพุ่นนี้แม่ พุ่นครับเอาเนี้ยหรือว่าหลายอยู่บ่หลายไปเอาพุ่นเนาะ
หลายข้างหน้าก็มี
มาแล้วต้องให้ได้ เยอะๆ
ผักบุ้งเก็บบ่
บ่อึดแต่แนวกินพี่น้องผักบุ้งขาวก็เต็มหมด
โอ้ยเบิ่งผักเบิ่งนี่ พี่น้องผักบุ้ง
ผักยอดอันนี้ก็
เอาทุกอย่างพี่น้อง ผมนะมาแล้วก็ต้องเอาให้คุ้ม มาหาแม่แล้ว <laughs> เป๊ปซี่ไปทำอยู่ โอ้ย เป๊ปซี่บ่ได้แล้ว ไปอยู่นำกันบ่ได้ เดี๋ยวสิกัดกัน ไป เยอะแยะนะ ตำนิลก็งามเด้น้อง ตำนิลนะ อ้ายเก็บไปลวกกินกับมาม่าอยู่ นี่แม่เรา
โอ้ย มาเก็บยามบ่ายเนาะ
ยามแดดเนาะแม่เนาะ มันเลยเหี่ยว
จะงาม ส่วนงามจ้ะ
โอ้ย ส่ำนี้ก็งาม
เนี่ยเราเก็บ
เบิ่งนี่ ดอกมันนะ ดอกมันใหญ่
แม่ เอาเยอะๆ สิเอาไปแกงส้ม
เอาดอกตูมมันปะ
ว่าแล้วก็อยากแล้ว ขึ้นงอขี่รถเมือเด้อพี่น้องบัดนี้ ไกลแท้ๆ ผักบุ้งขาวเด้พี่น้อง ข้างหลังแม่แล้วนะ ข้างแม่แล้วนะครับ นี่ เบิ่งผมสิให้เบิ่ง อุ้ย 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 พี่น้อง ผักบุ้งขาวเด้ครับนี่ บ่แม่นผักบุ้งแดงเด้ ผักบุ้งขาว
ยังบ่มีเงินซื้อกับข้าว บ่ตายย้อนผักบุ้ง
เออ
ผัดสิ เก็บผัดเลย
เออ ผัดใส่น้ำมันหอย
เออ แซ่บเด้เนาะแม่เนาะ
โอ้ย เอา ช่วงฝนตก 2 เดือนบางหันเนาะงาม
แม่ เอาหมากอ่อนให้นำเนี่ย หมากอ่อนก็ลวกแซ่บเด้ครับ กินได้เด้หมากอ่อนนี่ นี่ เออ ครับ กินได้ครับ น้องเก็บเอาหมากมันนำเนี่ย หมากอ่อนน่ะแซ่บเด้ ลวกกินแซ่บ คือบักถั่วต้มนี่ล่ะ มีแต่ผัก
ดอกใหญ่ขนาดเลยเนาะ
ต้นไม้
นี่ดอกมันใหญ่
เอานี่มันงาม
เอา เอา แล้วมึงลงไปเฮ็ดหยังข้างใต้น่ะ
ต้นสมุนไพร
ต้นสมุนไพร ใบด่างอีก สนใจบ่นี่ จักหมื่นติดต่อมานี่ ผมสิซื้อให้ สมุนไพร ใบด่าง
ไปทางหน้า
นี่ได้ไหมพี่
มันเหี่ยว
บ่เหี่ยว ตัวนี้บ่เหี่ยวแม่ เนี่ยข้างเทิงแม่พี่อะ ได้บ่ นี่ นี่ครับพี่ นี่ ถึงบ่ อุ๊ย ได้บ่แม่ เออ ของเฒ่าแก่บ่แม่
ของนี่หน้าเราปลูก
เอาบ่ ขอเรา
ขอเราแล้ว
แล้วก็ปลูก
มันก็บ่แก่
อ๋อ นี่บักส้มเปรี้ยวบ่ แม่เราเก็บอยู่ ได้หลายแล้วบ่เพิ่นนะ
ตาเลยไหม
น้องนี่เอานี่ พอดีล่ะ ขี่รถไปเจ้าของกะเด็ดไปนำ ไปฮอดบ้านกะแกงเลย เด็ดไปนำรถเลย
บ่ได้กะให้เซาเลยตัวนี้
เอาเจ้าของเมื่อยหยัง
เมื่อยนั่งรถ
โอ้ย สังกาเว้านะเมื่อยนั่งรถปะนะพี่น้อง เพิ่นเว้านะเมื่อยนั่งรถ พี่น้อง เมื่อยนั่งรถปะนะพี่น้อง เอาหมากนำแน่ หมากอ่อนๆ เกรงใจเขาเจ้า
เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น ถิ่มบ่ทันหล่นถิ่ม
โอ้ย เบิ่งแม่เราเก็บงาม เบิ่งพี่น้องนี่ แซ่บครับนี่นะ ลวกคือจั่งบักถั่ว บักถั่วนี่แหละ บักถั่วลวก บักถั่วต้ม มันจะกรุบกรุบ โอ้ย แม่เราเก็บเป็น หมูเก็บบ่เป็น หมูเก็บเอาแต่ดอก บ่เก็บหมาก
ต้นนี่เนี่ย
เพีย พุ้นน่ะ พี่น้อง อีกสองต้น โอ้ เลือกเลยครับ เลือกเลย
ไม่พอแล้ว มันเยอะแล้ว
ยังเอาเยอะๆ หน้าบ้านก็ยังมีอีกนะ <laughs> เอาเต็มตะกร้านี้ก็พอเนาะ ป้าใหญ่นะ
ตายแล้ว ชัวร์จัง
เอามาแล้วก็ต้องว่ามันคุ้มเนาะแม่เนาะ
คุ้มเกิน เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่า
โอ้ มาเตี้ย กูบ่อยากให้มาอีกเด้
มาเทื่อเดียวนี่พอเด้อ
เอาอีกบ่ต้นพุ้น ไปเบิ่งต้นพุ้นบ่
พูดไปข้างหลัง
ไป มื้อนี้แม่เราย้ายไปอยู่สวนที่ยางอ่อนครับ ก็เลยมันพอดีครับ ผมมาก็พาแม่เราย้ายของครับ พอดีครับ ย้ายของเดี๋ยวมื้อลุนครับ ค่อยสิไปพาไปเบิ่งสวนแม่เราว่างามปานใด แต่ว่าสุดยอดครับ ต้นบักใหญ่ๆ เลย ต้นยางน่ะ มีแต่ต้นเท่าขาโตอีก แล้วเก็บ น้อง น้อง
แดด แดดมาก
น้อง
เช้ายามมื้อแลงเด้องามแท้พุ่งเลย
ขาว
มันแดดร้อนเนาะแม่เนาะ แดดมันอบบัดนี่มันเราเหี่ยว เก็บหมากนำแน่ปะเนี่ย
โอ้ย ตกกินบ่ทัน
อุ้ย งามเบิ่ง เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว แม่ยกเบิ่งดู สวยขนาดแม่ โอ้ย ทั้งหมากทั้งนั้น
ปิดคลิปเอา
เอาบัดนี้ก็พอแล้วพ่อเนี่ย
โอ้
สิเบิด
เต็มตะกร้า
เดี๋ยวพอดีละงานเจ้าของเด้อขับรถไปเจ้าของก็
มืดปะ มืดปะ
บ่มืด
เอา นี่เตรียมตะกร้าเลยพี่น้องเอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับได้ยกให้พี่น้องพวกนู้